สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าข้าวผัดปลาสลิดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูนางเอกของเรานะคะปลาสลิดแดดเดียวค่ะ เรามาบั้งสี่เส้นแบบนี้นะคะ แล้วนำไปทอดคีบหางยังไม่ต้องตัดนะคะ เพราะยังไงเราเอาทิ้งอยู่แล้วนี่ค่ะ ทอดออกมาก็ประมาณนี้ค่ะ เอาเหลืองน้อยๆพอค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทอดรอบที่2นะคะ ค่ะนี่ค่ะทอดออกมาเราก็จะ แบ่งได้ประมาณ2ตัวนะคะ ที่เราทอดจานใหญ่ๆจุกๆไปเลยนะคะ ใส่ทั้งเนื้อด้วย นี่นะคะเราก็ได้มาแกะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทอดรอบที่2กันนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี หอมแดงพริกขี้หนูซอยคะน้าใช้ก้านนี่อร่อยนะคะ แล้วก็แตงกวามะนาว แล้วก็ผักชีแต่งหน้าค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็ตั้งน้ำมันไว้ก่อนไฟเบาๆนะคะ ดูให้มันวนก้นกระทะอันนั้นคือใช้ได้เครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะข้าวประมาณ2ทัพพีครึ่ง น้ำตาลทรายแดงซีอิ๊วขาวผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ผงปรุงรสนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าพลอยกลัวแค่น้องๆมือใหม่ทำตามเดี๋ยวไม่อร่อย ปกติพลอยก็ไม่ใส่หรอกค่ะค่ะพอก้นกระทะวนๆน้ำมันไม่ต้องควันขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ2ตัว อันนี้ไม่ต้องเรียงก็ได้ค่ะ เพราะยังไงเขาจะ ฟูกรอบแล้วเราก็แกะออกง่ายค่ะ อันนี้นะคะ ใส่ปุ๊บแล้วเราก็หาฝามาปิดไว้เหมือนเดิมเหมือนที่พลอยเคยบอก เพราะว่าน้ำมันจะไม่กระเด็นใส่ตัวเรา แล้วก็ครัวก็ไม่เลอะด้วยค่ะดูสักแป๊บนึงพอเขาเริ่มเหลืองเดี๋ยวเราก็มาพลิกกันนะคะ เห็นไหมคะเขาจะไม่ติดกระทะเลยเนี่ยค่ะ เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งไปมาให้ดูเหลืองสีทองสวยงาม กรอบแต่ไม่ไหม้นะคะ หมายถึงให้เขากรอบสีทองเลย ในระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมทิชชู่ใส่จานไว้นะคะ ของทอดทุกครั้งพลอยก็จะซับน้ำมันทุกครั้งนี่ค่ะ จะได้หน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ สีทองสวยงามกรอบๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานี่นะคะ ตักใส่ทิชชู่พักไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวเราตัดเป็นบางส่วนเพื่อที่เอาไปใน ผัดลงไปในข้าวด้วย แล้วก็เหลือเป็นชิ้นบางส่วนเอาไว้แต่งหน้าให้ดูสวยงามและน่าทานมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สีทองมากๆสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้กล้องจริงก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้แต่งภาพหรืออะไร สวยแบบนี้เลยค่ะ พอจะใช้น้ำปาล์มในการทอดเขาจะทนความร้อนนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วเราก็นี่นะคะ พอจะทำแบบนี้นะ เห็นไหมคะ น้องจะติดกันแบบนี้เขาจะติดกันแบบนี้เราก็ค่อยพอเขาเย็นตัวเขาก็จะแกะออก เอากรรไกรบิหรือเอามือบิอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาชิ้นสวยๆเอาไว้โรยหน้าให้ดูน่าทานนะคะ ชิ้นเล็กๆ ชิ้นส่วนหางๆหรือว่าชิ้นที่ไม่ค่อยสวยเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเอาผัดลงไปในข้าวเราให้ข้าวเรามีความหอมของปลาสลิด เห็นไหมคะ เราก็ตัดบางอันเราไม่ตัดก็ได้นะคะ ใช้มือบีๆก็ได้นะคะ แต่บางชิ้นไหนที่หนาถ้าเราบีบบางทีมันกระเด็น แล้วมันก็ไม่สวยอะค่ะเนี่ยตัดเป็นชิ้นเล็กๆส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ก็เดี๋ยว เนี่ยค่ะ จะได้หน้าตานี้เลย ก็ส่วนหนึ่งเอาไว้ผัดเนาะเมื่อกี้บอกไปแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้แต่งหน้า สวยไหมคะ สีทองสวยงามมากเลยนะคะนี่ค่ะ น้ำมันนะคะ ที่ทอดจากปลาเมื่อกี้เราตักออกเหลือไว้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมสับไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมสับ วันนี้พลอยใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ หอมดี เวลาผัดเข้าเครื่อง เครื่องเขาจะมีหอมแดง มีพริกอะไรอย่างเงี้ย ใช้ของ หอมแดงก็ใช้หัวเล็กของไทย อันนี้เป็นต้องใช้หัวเล็กของไทยค่ะ เขาจะหอมเป็นพิเศษ อันนี้นะคะกระเทียมเจียวให้เหลืองๆ แต่ไม่ต้องไหม้นะคะ พอเหลืองสีทองอ่อนๆ แล้วก็ดันเขาขึ้นมาข้างๆกระทะก่อน เพื่อที่ว่าถ้าเราใส่ลงไปทับกับ พริกหัวหอม เดี๋ยวกระเทียมเขาจะไหม้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอาหอมพริกลงไปเจียวค่อยๆนะคะ ไฟกลางวงเดียวด้านในพอค่ะ ค่อยๆคั่วให้เขาหอมให้เขางวด ได้กลิ่นของหอมของพริก แล้วเราก็ใส่ ปลาสลิดที่เล็กๆของเราอะค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยคะน้าของเราลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีน้ำใส่เลยแม้แต่น้อย เราก็อาศัยเครื่องปรุงเขาเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่พลอยบอกไว้ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแดง ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ทีนี้ทั้งหมดเลย ทั้งกระเทียม หอม พริก คะน้า ผัดรวมกัน อันนี้ใช้ไฟเบานะ ขอคอยบอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟ2วงรับรองไหม้ก่อนค่ะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนๆ วงกลางวงเดียวแล้วก็ผัด พอคะน้าเขาเริ่มสุก คือทุกอย่างเขาสุกแล้ว เหลือแต่คะน้า คะน้าเนี่ยผัดนานไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไม่สี เขาจะไม่สวย อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็เอาข้าวของเรานะคะ ประมาณ2ทัพพีครึ่ง พอจะผัดจานใหญ่นิดนึงอะค่ะ แล้วเราก็ยีข้าวเลยค่ะ ข้าวเนี่ยเป็นข้าวที่ หุงใหม่ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ หุงใหม่ที่เขาสวยๆ บริเวณแถวๆหน้าหม้อข้าวนะคะ แล้วก็เอามาพักให้เย็นตัวก่อนนะคะ ให้เขาธรรมดาเลยไม่ต้องแช่เย็น คือให้เขาเย็นก่อน หุงเม็ดข้าวสวยๆนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คลุกรวมกัน ในระหว่างที่เราคลุกถ้าเราผัดไม่ทันปิดแก๊สก่อนได้นะคะ แล้วเราก็คลุก แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ไม่ใช่ซีอิ๊วขาวค่ะ ขอโทษนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำปลาเอาโรยข้างๆกระทะอย่างเงี้ยค่ะ ในกระทะที่ร้อนอยู่เนี่ยค่ะ เขาจะมีความกลิ่นหอมน้ำปลาก็จะเข้ากับข้าวผัดปลาสลิด อันนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตานี้เลย ถ้าคุณเพื่อนผัดเปิดไฟผัดไม่ทันปิดไฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เร่งไฟใหม่อีกที เปิดไฟใหม่อีกที เพื่อให้คลุกเคล้าเข้ากัน จะได้หน้าตานี้แหละค่ะ แล้วเราก็ตักใส่จาน แล้วเราก็แต่งจานของเราด้วยปลาทอด ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีแตงกวา มีมะนาว แล้วพลอยทำน้ำปลาพริกมาไว้ให้ด้วย น่าทานไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยไปทำตามที่พลอยบอกรับรองอร่อยทุกคน พลอยดีใจนะคะที่ทุกคนติดตามคลิปพลอย พลอยขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ฝากติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ